สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IngfahLadyCrypto นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ IngfahLadyCrypto นะคะ ได้รวบรวมเนื้อหาข้อมูลนะคะ ฉบับอัปเดตนะของ Zilliqa มาฝากมือใหม่ทุกคนแล้วก็นักลงทุนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผลงานของ ZIL นะคะ Zilliqa ก็ค่อนข้าง top form กันเลยทีเดียวช่วงวัน 2 วันมานี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมข้อมูลของ Zilliqa กันเลยค่ะ
Zilliqa หรือ ZIL คืออะไรนะคะ Zilliqa เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเอาชนะความเร็วของการประมวลผลธุรกรรม เมื่อขยายเครือข่ายเทคโนโลยีบล็อกเชนเก่า Zilliqa เนี่ยสามารถจัดการธุรกรรมได้หลายพันรายการต่อวินาที นอกจากนี้ Zilliqa เนี่ยเป็นโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์และได้รับทุนและให้ความร่วมมือกับการลงทุนนะคะของกองทุนที่สำคัญหลายแห่งในประเทศนี้เช่น FBG GBBL EPFL เป็นต้น เพื่อให้สามารถขยายขีดความสามารถในการจัดทำธุรกรรมดังกล่าว Zilliqa เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีการเรียงลำดับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ Zilliqa ประสบความสำเร็จในการสร้างบล็อกเชนตัวอย่างเช่น Testnet ด้วยความเร็วประมวลผล 2,488 transaction ต่อวินาที โดยมีเพียง 3,600 โหนดและ 6 chain หาก Zilliqa ทำงานบนเครือข่ายที่มีโหนดเทียบเท่า Ethereum ปัจจุบันนะ 22 โหนด ความเร็วในการประมวลผลจะกิน 15 ธุรกรรมต่อวินาที เทียบเท่าความเร็วเฉลี่ยของวีซ่าเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายการชำระเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ นำเสนอ Bitcoin ไป Ethereum สามารถประมวลผลธุรกรรมสูงสุด 20 รายการต่อวินาทีเท่านั้นเอง สำหรับ Zilliqa นั้นเป็นโปรเจกต์ที่คิดค้นในปี 2017 นะคะ จากมหาวิทยาลัย University of Singapore ที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้าน Scalability ของ Smart Contract โดยเฉพาะปัจจุบันนั้นเหรียญ ZIL เนี่ย ซึ่งเป็นเหรียญของ Zilliqa มีมูลค่ามากกว่า DCR และ Basic Attention Token หรือ BAT ด้วยเช่นกัน ตามประกาศอย่างเป็นทางการนะคะที่แชร์บนบล็อกเชนของ Social Network ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์สำหรับการขุด การจัดเก็บและการซื้อขายโทเค็นที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถูกตั้งค่าให้เปิดตัวบน Zilliqa ในการร่วมมือกับ ZilSwap นะคะศูนย์กลางการเงินแบบกระจายอำนาจบน Zilliqa คือ Social Lab จะเปิดตัวระบบนิเวศ NFT ที่ครอบคลุมและเข้าถึงได้มากขึ้น ตลาดที่กำลังจะเกิดขึ้นสามารถทำงานร่วมกับ Ether Ethereum นะคะได้ด้วยสะพานข้ามสายใหม่ที่ขับเคลื่อนโดยเครือข่าย Switch ด้วยเหตุนี้ โครงการริเริ่ม NFT ที่ใช้ Ethereum จึงสามารถโยกย้ายไปยัง Zilliqa ได้ การโดยสรุปนะคะ Zilliqa เนี่ยเป็น Decentralized Exchange หรือ DEX นะคะแบบ Automate Market Maker ที่สร้างอยู่บน Neo Blockchain Decentralized Exchange นะคะเป็นตลาดซื้อขายสินทรัพย์ที่นักลงทุนคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนาะ โดยการทำงานเนี่ยเหมือนกับเป้าเป็นตลาดที่มีพื้นที่สำหรับการขายของให้ผู้คนไปเปิดออเดอร์ซื้อขายได้ โดย Exchange ประเภทพวกนี้อาจจะเปรียบเสมือนเซิร์ฟเวอร์ตัวกลางในการให้บริการนั่นเอง Zilliqa จัดเป็นโทเค็นสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างขึ้นตามมาตรฐาน ERC20 แพลตฟอร์มของบล็อกเชน Ethereum นะคะ ZIL วางมาตรฐานในการเป็นแพลตฟอร์มการใช้ Smart Contract ที่เหมาะสำหรับการรัน DApp นะคะ Decentralized Application ที่ต้องการการทำธุรกรรมอันเกินขีดความสามารถของบล็อกเชนปัจจุบัน นอกจากการให้บริการแพลตฟอร์มแล้ว Zilliqa ได้ใช้เทคโนโลยีการกระจายตัวที่เป็นกรรมสิทธิ์ของแพลตฟอร์มนะ ชื่อ Sharding นะคะ การแบ่งการประมวลผลธุรกรรมเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เครือข่ายจะมีการสร้าง node เล็กๆนะจำนวนมากขึ้น และใช้มันในการประมวลผลทำให้การทำธุรกรรมนั้นเกิดได้ไวและถูกกว่านั่นเอง ผลตอบแทนควบคู่ไปกับการ staking ในเหรียญ ZIL นะคะ ผู้ถือโทเค็นสามารถทำการ restaking เพื่อรับรางวัลที่ได้รับก่อนหน้านี้ และนำมาทำ pool สภาพคล่องของ ZIL เพื่อรับผลตอบแทนจาก Yield Farming ในรูปแบบใหม่ได้ สามารถสร้างซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ NFT ผ่าน Marketplace ของ Zilliqa ได้ Zilliqa บล็อกเชนเบื้องหลัง ZIL ได้ประกาศ Metaverse ใหม่กับ Metapolis นะคะกำลังจะมาเดือนมกราคมปีหน้านี้แล้วนะคะ 2022 นั่นเอง เมืองเสมือนใหม่นะคะ รวมถึงการเข้าถึงแบบอัตโนมัติคุณสมบัติและฟังก์ชัน Platform as a Service ที่รวมเข้ากับ XR ที่เกี่ยวข้องกับ NFT เล่นเพื่อหารายได้และอื่นๆ Zilliqa นี่กำลังเข้าสู่ Metaverse with Metapolis ซึ่งเปิดใช้บริการตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 ขยายความเป็น XR Metaverse ผสานกับเทคโนโลยี Augmented Reality นะคะหรือ AR และ Virtual Reality หรือ VR เข้าด้วยกันนั่นเอง ในการนี้ Zilliqa COO นะคะ ดร. Ben Lifshitz นะคะ ได้ระบุว่า Metaverse ไม่ได้เกี่ยวกับการแทนที่ความเป็นจริง มันเกี่ยวกับการทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับโลกดิจิทัลดีขึ้น นอกเหนือจากวัฒนธรรมการแบ่งปันที่สื่อสังคมออนไลน์ได้ปลดปล่อย โลกนี้มองที่การลดช่องว่างที่มีอยู่ในเศรษฐกิจที่แท้จริงของเรา ช่องว่างรอบๆ การเข้าถึงการสร้างมูลค่า และการจ่ายเงินที่ยุติธรรม มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะเพิ่มชั้นของการปฏิสัมพันธ์ในชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว โดยมีค่านิยมร่วมกันและแบบจำลองที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจ เป็นหัวใจสำคัญ Metapolis กำลังสร้างโลกแบบนี้ และเราภูมิใจกับมันมากนะคะ CEO ของ Zilliqa ได้กล่าวไว้ แพลตฟอร์มบล็อกเชน Zilliqa นะ ได้ว่าจ้างอดีตหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ Brave Ben Lifshitz เป็น CEO ตามการเปิดเผยของ Zilliqa Lifshitz ใช้เวลา 4 ปีที่ผ่านมาที่ Brave บริษัทที่สร้างเบราว์เซอร์ Brave ที่เน้นความเป็นส่วนตัวซึ่งมีกระเป๋าเงินเข้ารหัสในตัวตามโปรไฟล์ LinkedIn ของเขาอะนะ เขาได้สร้างแผนกวิจัยของบริษัทซึ่งมุ่งเน้นไปที่ความเป็นส่วนตัว ความสามารถในการปรับขนาดและประสิทธิภาพ ก่อนหน้าร่วมงานกับ Brave เขาใช้เวลา 5 ปีที่ Imperial College London โดยส่วนใหญ่เป็นรองศาสตราจารย์ เขาครอบคลุมหัวข้อต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนและความเป็นส่วนตัว เขายังใช้เวลา 10 ปีในการทำงานที่ Microsoft ในฐานะนักวิจัยอีกด้วย อุปทานหมุนเวียนนะคะ หรือ Max Supply อยู่ที่ 21 ล้าน Zilliqa นะคะ และอันดับตลาดนะคะของ ZIL ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 92 จากเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีมูลค่าใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ราคาของ Zilliqa ล่าสุดณวันนี้นะคะ วันที่ IngfahLadyCrypto ทำคลิปให้กับ Zilliqa อยู่ที่ 0.0837 เหรียญนะคะ หรือราวๆประมาณ 2.8 บาทนั่นเอง เดี๋ยวมาดูอัตราการเติบโตของ Zilliqa นะคะ ตามกราฟนะ อันนี้จะเป็นข้อมูลตั้งแต่ช่วงมกรานะคะ ถึงวันที่ Zilliqa ทำ all time high นะคะ เติบโตประมาณ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะคะ และในวันนี้วันที่ IngfahLadyCrypto ทำคลิปนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาเป็นข้อมูลไว้พิจารณากันในการลงทุนให้กับเหรียญเหรียญนี้เนาะ กับโครงการที่ ZIL มี แล้วก็อัตราการเติบโตในแต่ละปีของ Zilliqa นั่นเองนะคะ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของ Zilliqa นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ IngfahLadyCrypto ได้เสนอให้กับเพื่อนๆฟังกันในวันนี้ จะเป็นสาระเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนนะคะ ได้เป็นข้อมูลประกอบไว้พิจารณาในการลงทุนเนาะว่าเราจะลงทุนกับเหรียญ Zilliqa นี้ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดสั้นเทรดกลางหรือว่าการถือยาวนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับ IngfahLadyCrypto เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สาระที่จะนำมาแชร์นะคะ ให้กับ เพื่อนๆนักลงทุนได้ไว้เป็นข้อมูลในการลงทุนกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ